ถ้าหน้าบึ้งลากไปหาของเหม็น ไหนลองลากไปสิ
หน้ามัน ไปหาของแม่เนาะ
แป้งแป้งหอมหรือเหม็น
หอม
ลากไป ลากสวยๆ โอเค
นี่นะ
เศษอาหารเหม็นหรือหอม
เหม็น
ลากไป
มีปื้นอยู่เลยถ้าต้นเหม็น
แมลงวันไม่ใช่ผึ้ง ดอกกุหลาบหอมหรือเหม็น
หอม
ลากไป หอม โอเค ถังขยะเหม็นหรือหอม
เหม็น
ลากไป
หน้าปูหนาเราจะไปที่สอนเหม็นๆเนาะ
โอเค
นี่ภาษาต้นจริงอันยิง
อย่า
เยี่ย
โยงเส้นเลย ยีราฟกินต้นไม้ก็โยงมาหาต้นไม้ แล้วเสือกินอะไรเสือ
เดี๋ยวซิงเนี่ย
ลากไปหาเนื้อ ช้างกินอะไรช้าง
ซิงเยี่ยเอ็ดใบไม้
ลากเลย โอเค เก่ง ลากลงไป ค่อยๆทำครับ โอเค เยี่ยม อันไหน นาฬิกามีตัวเลขไหม มีเปล่า
มี
วงกลม
แม่นี่ไง นาฬิกา
แล้วอะไรมีตัวเลขอีก ดูดิ วงกลมเลย มีอีกไหม
โทรศัพท์
แล้วมีอีกไหม
นี่
วงกลมให้หมด อันนี้วิชาคณิตแล้วนะ
อันนี้จะมีตัว
วงกลมเลย ไหนมีตัวเลข
ภาษาแม่ตือ
รีโมทใช่ไหม
ใช่
วงกลม
อีโมที่ภาษาแม่ตือ
เร็วๆเหลืออีก3วิชาเองนะ จะเสร็จแล้วนะ
อันนี้หนังสือ
วงกลม
พี่ต่อมันต้องมีตัวเอ
เออ
มีตัวเอตัวนั้นเลยทำไม
วงกลม ครับ วงกลมเลยครับ
ที่เสร็จเย็น
หมดยัง
หมดเลย
หมดแล้ว โอเค
หนูไม่รักแม่แล้ว
ทำไมไม่รักอีกอะ
แม่
ฮะ
ว่าหนู
ก็คุณครูให้ระบายสีเดียวกันแล้วณดลจะเปลี่ยนสีได้ไงอะ ฮะ
อะไร เปลี่ยนสีอ่ะสี
ระบายเร็วๆ
คุณสุ อาตุ้มจะไม่เปลี่ยนสี
อาตุ้มให้เปลี่ยนอะไรถ้าอาตุ้มเขามาสอนอาตุ้มเขาก็ต้องบอกเหมือนแม่ ลีลา
แม่ยาหนูไม่ได้ยาซะหน่อย
เถียงทุกคำ อะไรนะ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกแล้วเป็นไง
ร้อน
ร้อนแล้วเป็นไง ไม่ทำแล้วเหรอ
ไม่ตอนนี้
เอ้ายังไม่เสร็จเลย
อันนี้ต้องเล่มหนุนเล่มหนุนจนอันเลยเนี่ย
ก็เล่มหนึ่งก็ตัวเองยังอยู่อนุบาลหนึ่ง พอแล้วเวอไม่ทำแล้วเวอ
พอแล้วเนี่ย
ทำดีๆเดี๋ยวหนังสือยับ
อันเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งจนอันเลย
ทำไมอ่ะมันไม่
อนุบาลหนึ่งเร็วเพราะอนุบาลหนึ่งต้องไม่ให้นมแต่
ไม่ให้นมโรงเรียนอะนะไม่ให้นม
ใช่
ทำไมโรงเรียนมารดาไม่ให้นม
ไม่เหมือนโรงเรียน ไม่เหมือนโรงเรียนปกติที่หนูไปเลย
โรงเรียนอะไรอ่ะ
แม่
ฮะ
อันนี้บอกว่าอะไรเนี่ย อันนี้บอกว่าอะไรเนี่ย